สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บผมฮานาซุมิครับ
ใบไม้นะคะ
วันนี้นะครับวันนี้เรามาตลาดน้อยนะครับ
ตลาดน้อยค่ะ
แล้วเราจะเดินเล่นตลาดน้อย
ใช่ค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลกินเจ ตลาดน้อยก็จะมีอาหารเจ
โอ้
แล้วก็มีขายของเยอะค่ะ
ใช่
เราอยากมาสัมผัสบรรยากาศด้วย แล้วก็มีกิจกรรมด้วยนะคะ
อืม ใช่ครับไม่ใช่เดินเล่นธรรมดาธรรมดานะ
<laughs>
เราเป็นคนต่างชาติใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ผมกำลังอยู่ที่ไทยห้าปีแล้ว
อยู่ที่ไทยสี่ปีค่ะ
เรียนภาษาไทยอยู่ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ไทยอยู่ด้วย
ถ้างั้นเราจะถามว่า
ค่ะ
คิดว่า
ค่ะ
ผมเป็นคนที่ไหน
โอ้
อ่า
อ๋อดีนะคะ ไทยเหมือนคนไทยมากที่สุด
อืม ใช่
ค่ะ
ทำตัวแบบคนไทยคนไทยนะ
โอ้ดีนะ
อ๋อ สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ นะ
<laughs>
ถ้าเขาเข้าใจพี่ว่าเราเป็นคนไทยก็เราดีใจมากเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่เราดีใจมากเลยนะก็ถือว่าภาษาไทยเราดีแล้วค่ะ
ค่ะโอเค เหรอ
ใช
ผ่มเงียบดีกว่าไหม
อ่ะต้องพูดต้องพูด
โอเคครับ
ใช่เงียบไม่ได้ค่ะ
โอเคครับลองไปดูครับ ไปไหม
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ผม
ค่ะ
หิวน้ำมา
อ๋อหิวน้ำ
ใช่
โอ้เราต้องไปดูเครื่องดื่มค่ะมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มีไหมครับ แถวนี้มี มีไหม
ม
ร่างกายเครื่องดื่มที่แนะนำไหมครับ
ี โอ้เครื่องดื่มที่แนะนำนะ
ค่ะ
น่าจะต้องตามตามตลาดนะคะไปดูตามตลาดค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
มีไหม
ตอนนี้เหรอ เนี่ยเราเราผ่าน เอ่อน้ำเครื่องดื่มที่เป็นแบบผลไม้หนึ่งร้านอยู่ข้างหลัง
โอ้
ค่ะ หรือว่าเราไปดูข้างหน้าก็เยอะด้วยนะคะข้างหน้าก็มีเยอะด้วย
โอเค ลองดื่มไปดีกว่า
ค่ะ ค่ะได้ค่ะ ถ้าดื่มอาหารเครื่องดื่มโบราณแล้วก็นั่งกินได้ด้วยนะ
อ๋อเหรอ
เออดีด้วยนะเครื่องดื่มโบราณ
เครื่องดื่มโบราณ
ค่ะเอาอะไรดีนะคะ
มีอะไรบ้างครับ
มีกาแฟ มีโกโก้ มีชาเย็น มีนมเย็น
ว้าวชาเย็นครับ
หวานกลางหวาน
ว่างปกติครับ
หวานปกติ
ค่ะ
ปกติพี่ชอบดื่มชาไทยไหมคะ
กินทุกวันเลยนะ
อ๋อ ดื่มทุกวันเลย
ใช่
เป็นชาที่ชอบใช่ไหมคะ
ชอบชอบมาก
อ๋อ ชอบมาก มาเมืองไทยต้องลองใช่ไหมคะ
ใช่อ้วนด้วย
อ้วนด้วย
<laughs>
ร้านชื่ออะไรนะคะ
ร้านเฮียเสือ
เฮียซื้อ
นี่ เลี้ยงเสือ
เฮียเฮียเฮียเสือ
เฮีย เฮียซื้อ
เนียเสือ
ซื้อ
เฮียแปลว่าพี่เสือแปลว่าหนังสือเนี่ยนะ
ที่
แล้วพี่นะครับพี่พี่
เรียกลุง ลุงค่ะลุง
ลุงลุง
ใช่เรียกลุงค่ะ
ลุง พี่ลุง
แล้ว
พี่ลุง
ลุงท่านหนูมีคำถามค่ะ หนูอยากถามว่าลุงเดาว่าเราสองคนมาจากประเทศไหนค่ะ
เดี๋ยวก่อน ไม่ญี่ปุ่นก็
อ่า
จีน
ถ้าเป็นหนู
หนูคิดว่าคนที่นี่
คนที่นี่โอ้
โอ้
เราคนที่นี่
ใช่ไหม
เอ๊ะผมเหรอครับผมเหรอครับ
นี่ ต่างประเทศ
ต่างประเทศต้นไหนต้น
ต่างประเทศ
คนจีนไม่คนจีนก็ญี่ปุ่น
ไหนครับ จีน
แม่
อ่า
น้อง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 บอกว่าเป็นญี่ปุ่น
ผมเหรอผมเหรอคนนี้นะครับคนนี้นะ เอาญี่ปุ่น
แล้วแล้วพี่ล่ะคะ ญี่ปุ่นเหมือนกัน
ญี่ปุ่น ญี่ปุ่นญี่ปุ่น
แต่เมื่อกี้เนี้ยลุงเขาเดาว่าหนูเป็นคนคนคนไทยคนที่นี่
ใช่
คนไทย
แล้วผมคนต่างชาติ
อาจจะเป็นคนจีน
หนึ่ง
ใช่ไหม
คนญี่ปุ่นกับ
ญี่ปุ่น
และ
ลูกครึ่งไต้หวันค่ะ
ไต้หวัน
ใช่ค่ะ
ไต้หวัน
ดีครับดี
แล้วเรื่องคิดว่าภาษาไทยของเรากี่คะแนนหรอครับ
เออยังไม่ค่อยชัด
อ่าขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
ก็คุยได้แต่ยังไม่ค่อยชัด
อ๋อคนนี้ละครับ
อันนี้จะชัดกว่าคงจะ
จัดว่า
ขอบคุณค่ะ
อยู่นาน
โอเคอยู่
ขอบคุณค่ะ
ไม่ผมไม่โอเคไม่โอเคอยู่หรอครับ
ยังยังไม่ค่อยชัด
ยังไม่ค่อยโอเค
คุณคุณลุงเดาว่าคนนี้เขามาเมืองไทยกี่ปีนะคะ
คิดว่า
มาเมืองไทยเมื่อไหร่
คิดว่า
นานเท่าไหร่
เออคิดว่า
คิดว่า
เดี๋ยวนะ
คิดว่า
คงไม่นานนะ
โอ้ย
คงไม่นาน
โอ้ย โอ้ย
อย่างมากสองปีสามปี
ยัง สองปีสามปีหรอครับ
เออถ้าอยู่นานอย่า
เออ
อย่าคุยชัด
โอ้
ถ้าอยู่ไม่ค่อยนานก็
ไม่คุย
ถ้ามีเมียไทยก็จะชัดเร็วขึ้น
ใช่ใช่ใช่เห็นด้วยครับเห็นด้วยเห็นด้วย
ไม่หรอกคุยเล่นนะ
แต่
ค่ะ
รู้สึกเศร้ามากรู้สึกเศร้าม
เย้
ร้อยสี่
ากแล้วเริ่มเริ่มคนนี้ละครับคนนี้คิดว่ามาอยู่ไทยกี่ปี
คงไม่นานมั้งนะถ้ามีเรียนที่นี่ก็เร็วหน่อย
อ๋อถ้าเป็นผมสองปีสามปีนะแล้วคนนี้ละครับคนนี้ละครับ
เดี๋ยวก่อน
คนนี้คิดว่า
เออมีเรียนที่นี่ไหม
มีเรียนค่ะ
เรียนที่นี่ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วนี่เรียนที่นี่ไหม
เรียนที่นี่แล้ว
อ่าคิดว่า
อ๋อ
ประมาณสองปี
สองสองปีสามไม่ใช่สามปีแล้ว
สอง
สองปี
ปี อันนี้ก็คงจะสามปี
สามป
อ๋อสาม
ได้ไหม
ี
ถูกไหม
ผมว่าไม่
เราเฉลยค่ะเราเฉลยค่ะ
ไม่ ไม่อยู่ไทยห้าปีแล้วครับ
เอาห้าปี
หนูอยู่ไทยสี่ปีค่ะ
สี่ปีอ่า
สี่ปี
ถึงให้น้อยหน่อย
อ๋อโอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะใช่ใช่
อ่าขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับ
เออ
โอเคค่ะ
โอเค เสียใจมาก
เสียใจมาก
อ่าผมมาอยู่แต่ห้าปีแล้วนะตอนนี้
<laughs>
ตอนนี้ห้าปีแล้ว
แต่ยังเป็นคนญี่ปุ่นอยู่
<laughs>
ตอนนี้ใบไม้ได้หนึ่งคะแนนค่ะ
เออ ใช
ใช่่
ผมยังไม่ยอมไปนะ
ยังไม่ยอมแพ้
ใช่
ค่ะ
อีกหนึ่งคันได้ไหม
ค่ะ ตอนนี้ใบไม้จะชวนพี่ฮานาซุมิไป
อืม อืม
ร้านอาหารที่ทำของหวานค่ะ
โอ้เหรอ
ใช่เป็นของหวานที่ทำจากถั่วลิสง
อืม ตัวที่สองชอบมาก
ค่ะชอบเหรอชอบใช่ไหมแล้วก็เป็นร้านที่ใบไม้รู้สึกพิเศษมากเลยนะ
ชอบมาก อืม อ๋อเหรอ
ใช่ แล้วก็ให้เขา ให้พี่เขาเอ่อก็เดาว่าเราเป็นคนคนประเทศไหนถึงแล้วค่ะถึงแล้วค่ะ
ถึงแล้วเหรอถึงแล้วถึงแล้วตอนไหนตอนไหนตอนไหนตอนตอนนี้เหรอ
ใช่เราเรายืนตรงนี้
อันนี้ทั้งหมดกินเจเหรอ
สวัสดีค่ะลุงคะ
สวัสดีค่ะ
เพื่อนคนญี่ปุ่น คนญี่ปุ่น
โอ้ยไม่ไม่ ไม่ไม่
อะไรนะคะ
ไม่ไม่พูดคนญี่ปุ่นแล้วใช่ไหม
ขอโทษเล่นเดียวไม่เป็นไรเรายังมี
แนะ แนะนำแนะนำแนะนำคนญี่คนญี่ปุ่นแล้วใช่ไหมちょっと
ถ้าพี่เขาเอ่อก็เดาว่าเราเป็นคนคนประเทศไหน
คิดว่า ผม เป็นคนประเทศไหนครับ ประเทศไหน สิงคโปร์ เราจะเดินเล่นในตลาดนี้นะครับวันนี้เรามีกบ คนละหนึ่งร้อยนะครับ
เก่งอะภาษาไทยเก่งอยู่เมืองไทยมา
ขอบคุณมาก
ยี่สิบ กว่าปีแล้ว
เห็น
อ๋อเหรอ
เห็นด้วยครับ
เก่งด้วยครับ